โอ้โห ดูฮะ ดอกไม้สวยงามมากๆเลยฮะ สีแดงสดสวยจริงๆฮะ อันนี้คือดอกจิกหรือว่าดอกกระโดนน้ำฮะ นี่ กลิ่นหอมชื่นใจวันนี้บรรยากาศยามเย็นๆ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวน้าเล็กพา ชมไม้ในสวนกันนะ วันนี้พามาดู ดอกจิกหรือว่าดอกกระโดนน้ำนะ วันนี้ ย่างเข้าสู่หน้าฝนเขาจะออกดอกนะ สวยงามมากนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ดอกเขาสวยงามยังไง ไป เนี่ยที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ คือต้นดอกจิกหรือว่า ต้นจิกหรือว่าต้นกระโดนน้ำนะก็เป็น พืช ที่สามารถแบบว่า ทนแล้งทนฝนได้นะทนน้ำด้วยนะ อยู่ริมน้ำหรือน้ำท่วมก็ยังอยู่ได้นะ เนี่ย เรียกว่ากระโดนน้ำดูยอดของเขาถ้ายอดออกใหม่แดงๆเนี่ยสามารถที่จะเอาไป จิ้มน้ำพริกนะ โดยเฉพาะ ลาบก้อยหรือว่าแจ่วปลาร้าปลาร้าบองเนี่ยอือหือสุดยอดเลยฮะนี่นี่นี่ เนี่ยสวยงามมาก ตอนนี้ยังไม่บานนะ ยังยังยังบานไม่เยอะว่างั้นเถอะเนี่ย แต่เป็นม่านสวยงามมาก เนี่ยสวยจริงๆฮะ จน ตามรีสอร์ทต่างๆนะปั๊มน้ำมันนะนะก็จะขุดล้อมเอาไปปลูก นะ ราคาแพงนะฮะไม้ขุดล้อมเนี่ย ไม่ธรรมดา นะ ดูฮะพาดูรอบๆสวยงามมากๆนี่ สวยจริงๆเนี่ยดูฮะ ดูดอกสีแดงเป็นสายเป็นสายสร้อยนะ หรือบางทีเขาเรียกว่า อะไรนะ สร้อยระยะนะเนี่ย สวยงามมาก ห้อยกันแบบนี้เลยนะ อันนี้ ที่เห็นนี่ยังไม่บานนะเป็น ตุ่มๆอยู่เนี่ยเนี่ยยังไม่บาน ถ้าบานนี่จะสวยมากๆเลย เดี๋ยว พรุ่งนี้มะรืนนี้นะถ้าเข้าบานเดี๋ยวน้าเล็กจะ พามาชมกันนะอาจจะพรุ่งนี้เช้ามาจิบกาแฟกันเดี๋ยวดูว่าสวยงามขนาดไหนฮะตอนเช้าๆนี่ กลิ่นเขาก็จะกลิ่นเฉพาะนะเป็นกลิ่นของ อ ดอกจิกหรือว่าเนี่ยมันจะ ถ้าเราได้กลิ่นเราจะรู้เลยว่า เป็นดอกจิกแน่นอนหรือไม่ก็กระโดนฮะนะ กลิ่นเดียวกับดอกกระโดนบกนะ กลิ่นเหมือนกันนะ สวยจริงๆฮะนะมองไปทางไหนก็สวย ก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดที่ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะ ประมาณสัก สิบเมตรประมาณนั้นนะ นี่ สวยๆแบบนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันนะ สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ